สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องนุ่ง มื้อนี้พ้อกับตู้ถาพาแซ่บอีกแล้วครับผมพ้อกับเมนูเด็ดๆคือเก่าครับผม ก่อนสิรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ตู้ถาพาแซ่บได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับผม รับชมได้แล้วครับ มื้อนี้ตู้ถาพาแซ่บกะสิพาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อครับเด้อ แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดบดเนาะครับเนาะใส่ผักขาผักอีตูหอมๆเนาะครับ เอาเราปอกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะได้หน่อไม้สดมาสองหน่อก็แกงใส่เห็ดบดก็กำพอดีกันล่ะครับผม เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับเด้อหน่อไม้เลี้ยงหรือหน่อไม้ไผ่ป่าก็บ่รู้หรอกอันมันคล้ายๆกันครับผม ไปหาบักบวบบักอื้อมาแกงใส่เนาะครับเนาะ เรียบร้อยไปแล้วหน่อหนึงครับผม แกงน้อยๆเอาเจาะแกงหลายๆมันบ่แซ่บพี่น้องฝานหน่อไม้ครับฝานบักฮุ่งก็ได้ฝานหน่อไม้ก็ดีนะครับเด้อ เอาฝานให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวก็ไปคั่วเนาะครับเนาะใส่น้ำน้อยๆคั่วเอา บ่ต้องต้มคั่วข้าวเดียวก็จืดพี่น้อง เอาล่ะเดี๋ยวสิได้เตรียมผักแนวอื่นเนาะครับเนาะ เอาปาดตีนเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปาดตีนเห็ดก่อนบาดนี้ นี่ออกสีน้ำตาลนี่ก็เอิ้นเห็ดบดเห็ดขอนบด คันออกสีขาวๆก็เห็ดขอนขาว ก็แซ่บคือกันครับผม แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ แต่เห็ดบดซุมื้อนี่ก็ ใช้ระบบการเพาะการปลูกเอาครับได้กินเบิดปีครับผม แต่ก่อนนี่ก็ ถ้าเก็บเอาจะยามเดือน5เดือน6ยามฝนตกใหม่ครับผม ไปเก็บนำขอนไม้เนาะในป่าเนาะครับเนาะ ขอนไม้ที่เขาเจ้าปั๊มลงบาดนี้ก็ ถืกแดดถืกฝนมา2 ซาลาปี2ปี3ปีก็ เห็ดขอนเก่าก็เกิดอยู่หม้องเก่าล่ะครับว่าแต่จำได้ก็ไปฮอดยามเดือน6มาก็ ไปหาเก็บเอาโลดครับ เล็งไปหม้องขอนเก่านั่นล่ะเกิดคือเก่าว่าแต่ฝนตกมาหาหนึ่งนี่ก็ เกิดแล้วขอนมันถืกน้ำแล้วก็บาดนี้มัน อากาศมันฝนก็หยุดตกอากาศมันสิเอาบาดเห็ดมันก็สิเกิดเนาะครับเนาะ ฝนตกมาอากาศเอาฝนหยุดตกก็เห็ดก็เกิดเพราะว่าเห็ดดินเห็ดขอนเกิดคือกันครับผม อาหารตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ ของฝากจากป่า ป่าให้เฮา ได้กินได้อยู่อาศัยเฮาก็ให้ป่าเนาะครับเนาะ ซอยกันปลูกป่าซอยกันบำรุงป่า เก็บเห็ดก็เก็บเชิงอนุรักษ์เนาะครับเนาะ เฮาบ่ทำลายระบบนิเวศ ซอยกันรักษาป่ารักษา ระบบนิเวศไว้ เฮาก็สิมีของอยู่ของกินไปตลอด ชั่วลูกชั่วหลานเฮาคือกัน ก็สิบ่ลำบากเนาะครับเนาะ ปลูกต้นไม้ ตัด1ต้นปลูก100ต้นครับผม เพื่อทดแทนของเก่าที่มัน สูญหายไปเนาะครับเนาะ ซอยกันปลูก คนละ10ต้น100ต้น1,000ต้น บ้านเฮาก็สิเป็น Green Thailand เนาะครับเนาะ Green Thailand เมื่อมีป่าก็มีอาหารครับผม มีป่าก็มีน้ำ มีน้ำก็มีอาหารมีป่าก็มีสัตว์เนาะครับเนาะ มีกา มีป่าก็มีสัตว์ มีของป่า มีพืชผลไม้จากป่า เพราะฉะนั้นก็ซอยกัน รักษาครับผม ซอยกันอนุรักษ์รักษา ธรรมชาติไว้ ป่าไม้ไว้ ซอยกันปลูกต้นไม้เนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นไม้ยืนต้นไม้ล้มลุก ปลูกไว้ก็ดีเบิดครับผม ฮอดยามฝนตกมาบ้านเฮาก็สิมีแนวกินหลายจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ทั้งกบทั้งเขียดทั้งหน่อไม้หน่อไหลทั้งเห็ดทั้งหาวจั่งซี้ล่ะครับ กินไปตามหมุนเวียนไปเนาะ ตามฤดูกาล ปีนี้เห็ดเกิดหลายตัวล่ะพี่น้อง ฝนดี ฝนดี ฝนตกตั้งแต่เดือนเมษาเห็ดก็เกิดเลยครับ ปลายเดือนเมษาเห็ดเกิดแล้วพี่น้อง ทั้งเห็ดดินเกิดก่อนหมู่ครับ เห็ดดินเกิดก่อนหมู่ แล้วก็ตามมาก็เป็นเห็ดพวกอัน เห็ดไอ้ เห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะ เห็ดตะไคร้ บาดนี้ก็ตามมาฮอดเดือน 6 เดือน 7 เข้ามาก็เป็นเห็ดปลวกครับพี่น้อง โอ้ย เกิดคักเกิดแน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮาไปเก็บก็ โอ้ย เดี๋ยวผู้ละหาบสองหาบ สะออนนำเขาเจ้าขนาดเลยครับผม เอาซอย ตัดดินเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ บาดนี้เด้อ บาดนี้ก็สิ เด็ดผักขาล่ะพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เอาเด็ดผักอีตู่กันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ ผักอีตู่ซุมื้อนี่ก็มีกินเบิดปีครับพี่น้อง บ่ว่าฤดูใดฤดูใดนี่ เพราะว่าเขาเจ้าปลูก เขาเจ้ากล้า เขาเจ้าปลูกขายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาผู้บริโภคเฮาก็ซื้อเอา เฮาบ่ได้ปลูก เฮาเป็นคนทำงานเฮาก็ ซื้อเอามา ใส่กับข้าวกับปลา เฮาเป็นผู้บริโภคเฮาก็ซื้อเนาะครับเนาะ อุดหนุนเพื่อน ชาวเกษตรกรเนาะครับผม เขาเจ้าปลูกขายเป็นผักอีตู่นี่ โอ้ย มีเบิดปีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าเฮาสิ มันเป็นผักที่สำคัญครับผม เพราะว่าอาหารประเภทแกง ประเภทอ่อม ประเภทหมกนี่ ของอีสานบ้านเฮาสิขาดบ่ได้ครับ ผักอีตู่ครับผม แม้แต่ทุกมื้อนี่ก็การกินขนมเส้นก็ขาดบ่ได้เด้อครับ ผักอีตู่หรือแมงลักนั่นล่ะครับ ก็กินกับเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า จากผักอีตู่บ้านๆ เฮานี่ แปลกจากเป็นผักธรรมดาก็ตอนนี้ก็เป็นผักเศรษฐกิจเนาะครับผม ร้านขนมจีนร้านใดบ่มีผักอีตู่ก็บ่แซ่บล่ะครับ ต้องมีผักอีตู่ผักแมงลักนำเนาะครับเนาะ กินกับเนาะครับ ขนมเส้นข้าวปุ้น เว้าพื้นแต่ก่อนนี่ผักอีตู่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้กินแต่ยามฝนครับผม ถ้ายามแล้งยามอื่นก็บ่ได้กินล่ะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้งเหลือเกินครับผม กันดาร แห้งแล้ง เรื่องของเรื่องบ่แม่นขี้คร้านปลูกดอกครับผม มันแห้งแล้งมันบ่มีน้ำครับ แม้แต่น้ำสิกินสิอาบยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเว้าสู่ฟัง แห้งแล้งกันดารหลายแต่ก่อนนี่เนาะครับเนาะ น้ำก็เฮาก็ประหยัด ใช้อย่างประหยัด ไปหาตักน้ำสร้างไปหาบเอาเด้อครับแต่ก่อนนี่ ไปหาบแต่ก่อนนี่ไปหาบใส่กระคู่ถังพี่น้อง ใส่กระคู่ถังไปหาบเอาเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำสร้าง เป็นสิมีน้ำสร้างก็มีสองอย่างครับผมมีน้ำสร้างแซงน้ำสร้างแซงนี่ก็อยู่น้ำห้วยน้ำหนองเนาะครับเนาะ อยู่น้ำห้วยน้ำหนองอยู่น้ำแม่น้ำอยู่น้ำตีนเขาที่มีลำธารที่มีแม่น้ำไหลผ่านเนาะครับเนาะ ที่มีแม่น้ำไหลผ่านมีลำธารไหลผ่าน ก็คือ เขาเจ้าก็สิขุดน้ำสางไว้น้ำตะฟังเนาะครับเนาะ น้ำตะฟัง มันสิเป็นขี้ดินทรายหรือขี้ดินเหนียวก็แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะ ขุดไว้น้อยๆเฮาก็ไป คอยตักเอากระคุเอาขันไปตักเอาแล้วก็หาบขึ้นมาตามท่าน้ำ ท่าน้ำสั้นๆหาบขึ้นมาจนโอ้ยปวดดากปวดเอวว่าล่ะพี่น้องเอ้ยสมัยแต่ก่อนบ่พื้นตักน้ำเนาะหาบน้ำกับคู่ถังหาบเนาะครับเนาะ ใส่ไม้ข้ามไม้ข้านหาบ ไม้ข้านผู้ใดแข็งกับน้ำก็เฟียดได้ครับ น้ำเฟียดออกเบิดสวมมาฮอดบ้านเหลือข้างละเครื่องคู่ได้พี่น้อง คันไม้ข้านแข็งแอวแข็งน้ำมันต้องแอวก็ต้องอ่อนเด้ครับ ผู้หาบน้ำนี่แอวก็ต้องอ่อน แล้วก็ไม้ข้านก็ต้องบ่แข็งหลายบ่อ่อนหลาย คันอ่อนหลายมันก็หาบยากถ้าแข็งมันก็ หาบหนักแล้วก็เฟียดน้ำเด้อครับเด้อน้ำสิเฟียดออกจากกระคูถัง มันสิบ่เหลือเต็มคูคือเก่าอันนี้คือการหาบน้ำเนาะครับเนาะ บางคนก็สิรู้บางคนก็สิมีประสบการณ์แล้วตู้ทาก็เอามาบอกสู่ฟังอีกเที่ยนึงเนาะครับผม อดอยากมากแค้นครับสมัยแต่ก่อนโอ้ยแห้งแล้งหลายพี่น้อง น้ำก็พอได้กินได้อาบคันตกยามแล้งมาพอได้กินได้อาบนี่แหละครับ บ่พอสิเอาไปหดสวนหัวหดสวนดอก ก็เลยเว้าสู่ฟังว่าผักอีตูผักบางอย่างเนี่ย ถ้าบ่แม่นหน้าฝนก็บ่ได้กินสมัยแต่ก่อนนี่เนาะครับเนาะบ่แม่นขี้คร้านแต่ว่าบ่มีน้ำหด เรื่องของเรื่องคือบ่มีน้ำหดมันแห้งแล้งล่ะครับผม บ่ได้ขี้คร้านเด้อครับเด้อเข้าใจกันตรงนี้เนาะครับจุดนี้เนาะ ก็อยากปลูกคือกันแต่ว่าบ่มีน้ำหดมันก็เลยบ่มีกิน ก็เลยเว้าเปรียบเทียบสู่ฟังถึงสมัยซุมื้อนี่สะดวกสบายหลายสมัยซุมื้อนี่เขาเจ้าก็ขุดน้ำบาดาลขุดน้ำบาดาลขุดสระ แล้วก็มีการชลประทานอิหยังหลายอย่างเนาะครับเนาะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ น้ำบาดาลน้ำก๊อกน้ำประปาใส่หดใส่อาบใส่ กินซุมื้อนี่ก็สะดวกสบายมันบ่คือสมัยก่อนเนาะครับผมวิถีมันก็เลยต่างกัน ก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะพี่น้อง ตู้ถาพาแซ่บเว้าสู่ฟังเด้อบาดนี้ก็เด็ดผักขานะครับเด็ดผักขาซอยกัน ผักขาก็สำคัญครับแกงหน่อไม้แกงเห็ดนี่ก็ถ้าใส่ผักขานี่ก็โอ้ยหอมแซ่บพี่น้องเอ้ย ตู้ถาก็เด็ดผักขาก่อนคันบ่เด็ดมันก็กินยาก ใส่เป็นมัดก็ดีคือกันใส่เป็นมัดหูดกินไผกินมันโลดเนาะ <laughs> แต่ว่า มันสิเคิกยามกินน่ะติล่ะ มันยามแกงมันก็ง่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมาเคิกยามสิกิน มาเคิกยามสิกินมันต้องได้เด็ดได้หูด สดไปก็เป็นมะร่วงพ่วงพัวโอ้ยเขาได้ส้มได้ซ้อนสดยากก็พ้องกัน ก็เลยมาเด็ดซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเสียเวลาแด่ก็สร้างมันต่างคุยกันเนาะครับ เด็ดผักขาคุยกันไปนำเว้ากันไปนำ ฟังตู้ท้าผ้าแซ่บเว้าเด้อครับเด้อ เว้ากันไปนำ เด็ดผักขาซอยตู้ท้าไปผู้ใดบ่เด็ดบ่ให้กินนำเด้อ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่เห็ดอีกแล้วมื้อนี้โค้งเตาเมนูก็วนเวียนกินอยู่ว่าปานนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันกิน ไก่กินกากินเนื้อกินเสือกไรกา มันก็ เบื่อคือกันเนาะครับเนาะหัดกินของปงของปลาเนี่ยหัดกินของพืชของนี่แน่ เพื่อลดไขมันเนาะครับเนาะ กิน หมูกินไก่หลายก็ไขมันก็มันก็หลายคอเลสเตอรอลก็หลายกินปลาหมึกกินกุ้งกินของทะเลก็คอเลสเตอรอลหลายก็ หันมากินผักเนาะครับเนาะ หามากินผักรักษาสุขภาพเป็นอาหารสุขภาพนำ ดีไปครับพี่น้อง ผักขานี่เว้าพื้นมันแซ่บกับผักขายามแล้งครับออกใหม่ๆเนาะดอก ยอดน้อยๆผักขายอดอ่อนๆมันสิหอมเลยครับ แต่ว่าคันมันมาถึกฝนแล้ว มันกลิ่นมันสิแห้งเนี่ยมันสิบ่หอมคืออันผักขายามแล้งนะครับ ผักขาปรุงใหม่ๆยามแล้งมันสิหอมมันสิแซ่บ กลิ่นมันสิชวนกินเนาะครับเนาะ คันถึกฝนแล้วกลิ่นมันสิแห้งอย่างตู้ถาวานี่ล่ะแต่ว่าก็ใส่คือเก่าครับขาดบ่ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่ใส่มันก็แกงหน่อไม้แกงเห็ดนี่ถ้าบ่ใส่ผักขามันก็ บ่เข้าท่าเนาะครับเนาะ บ่ครบสูตร แต่ก่อนนี่ก็ปลูกไว้นำแขกขอแค่แค่หัวครับผมอยู่บ้านเฮาบ่ได้ซื้อดอกครับ มีแต่ขอกันนั่นล่ะ ปลูกไว้เที่ยเดียวได้กินเบิดชาติได้กินซั่วฮอดซั่วลูกซั่วหลานบุตรก็บ่พูดไปตัดไปห้านมัน ปลูกไว้นำหัวนำสวนเนาะครับ นำหัวบ้าน ผักสวนครัวหัวกินได้เนาะ คันแม่นสมัยแต่ก่อนนี่ก็เลยก็ปลูกไว้ก็มันก็ผักขามันก็ บ่ได้รดน้ำรดในบ่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยดอกครับปลูกไว้นำหัวบ้านนั่นล่ะนำหัวนำห้าวไม้ไผ่ล่ะ ฮอดยามมันก็สิโป่งเอาเองดอก ง่ายครับปลูกผักขา บ่ได้ปลูกเพื่อเศรษฐกิจครับแต่ก่อนปลูกเพื่อกินซื่อๆปลูกเพื่อ แบ่งปันพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงซื่อๆปันกันทุกสมัยแต่ก่อนนี่บ่ได้ซื้อได้หากันดอกครับมีแต่ขอกันโอ้ยขอผักขาไปใส่แกงเห็ดได้เด้อเอิ้นใส่กันแล้วก็บ่เอาเก็บเอาโลดแล้วแหละบ่ได้ซื้อได้หากันดอกครับสมัยแต่ก่อนมีแต่ แลกเปลี่ยนขอกันเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็เอาแกงแล้วเพิ่นก็เอาหน่อไม้มาส่งแกงเห็ดแล้วก็เอา สิยื่นสิส่งกันดอกครับแต่กี้มีน้อยก็กินน้อยมีหลายก็กินหลายนำกันเนาะมีหยังก็ได้กินนำกันบ้านใกล้เรือนเคียงแต่กี้ก็ได้ แกงเห็ดแกงหาวแกงหน่อไม้ก็ตักไปส่งกันซั่นล่ะ ตักไปส่งกันเพราะ เป็นสินน้ำใจ ได้กินนำกันของแซ่บได้กินนำกันหน่อยๆก็มีแฮงครับผม แบ่งปันกันแต่ก่อนโอ้เป็นตาอยู่หลายสังคมเฮาฮักแพงกัน มีน้ำใจ มีน้ำใจดีหลายดีต่อกันหลาย บ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้องป้องปายกัน ฮักแพงกันแต่ก่อนนี่มีหยังก็โอ้ไปซอยเหลือกัน ยามดำไร่ดำนาก็ไปเอาแฮงกัน ไปเอาแฮงกันไปซอยกันเนาะครับเนาะบ่ได้จ้างได้หาดอกแต่ก่อนนี่ ผู้ใดแล้วก่อนก็ไปซอยกัน คันตอบแทนไปเอาแฮงเพิ่นเอิ้นเนาะ คันปีนี้ใช้แฮงบ่ทันก็ไปใช้ปีหน้า ใช้แฮงนำดำนาโลกาบ่ทันก็ไปใช้ยามเกี่ยวข้าวไปซั่นล่ะซอยเหลือกันไป บ่ได้คิดได้หากันอิหยังมากมายบ่ได้คิดกันหยังมากมายบ่ได้คิดว่าโอ้ยไปเสียเวลาจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้คิดว่าดอกแต่ก่อนก็ พึ่งพาอาศัยกันแบบนี้ครับใช้กำลังกายกำลังใจเข้าหากัน อยู่นำกัน แบบอย่างมีความสุขเนาะครับเนาะ มีความสุขตามประสาวิถีบ้านเฮาสมัยแต่ก่อน งดงามหลายพี่น้อง มีแนวกินแนวสู่ก็แบ่งปันกันไปอันใดบ่มีก็ แบ่งกันไป แม้แต่ข้าวอยู่ในเล้าก็ยืมกินกันแต่ก่อนนี่พูดได้ไปแม่นปีใดแล้งปีใดท่วม ปีใดแล้งปีใดท่วมนี่ผู้เพิ่นนาโคกหรือนาลุ่มนี่นาลุ่มนี่คันน้ำท่วม ข้าวเพิ่นก็สิตายเบิดก็สิได้แต่นาโคกเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิไปยืมข้าวนาโคก มากินซะก่อนปีรุ่นก็ค่อยแทนกันสมัยแต่ก่อนสิเป็นจั่งซี้ บาดนี้คันนาโคกปีใดแล้ง นาลุ่มเพิ่นได้ข้าวบาดนี้ก็ไปยืมนาลุ่ม ยืมนาลุ่มพอได้ มาอยู่มากินพอม่มปีเฮ็ดได้ปีรุ่นก็ไปชดใช้ไปแทนกันเนาะครับเนาะมันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องสมัยแต่ก่อนมันเป็นตาหญ้าน่าอยู่คือหยังนี่ มันมีความสุขแบบว่าอบอุ่น มีความสุขฮักแก่นกันแต่ก่อนแบ่งปันกันมีน้ำใจกันโอ้ยเป็นตาอยู่รักสังคมครับผม นั่นละซอยเหลือกันมีหยังก็ได้ มีการมีงานขึ้นบ้านเก่าลงบ้านใหม่อีหยังก็ซอยกันไป เป็นตาอยู่ตัวล่ะสังคมเฮาก็เลย อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกเนาะซุมื้อนี้ก็ดีคือกันล่ะดีไปคนละแบบครับผม มันแล้วแต่คนดอกเนาะ เอาเด็ดผักขาแล้วแล้วเว้ากันเลยโอ้ยเพิ่นจนเด็ดผักขาแล้วพี่น้องเอ้ยเด็ดผักขาแล้วแล้วผักอีตูก็เด็ดแล้วแล้ว เห็ดก็ปาดตีนแล้วแล้วบาดเหลือแต่สิแกงแล้วพี่น้องเนาะ แกงก็แกงบ่ยากดอกเดี๋ยวสิแกงให้เบิ่งเนาะครับเนาะเอา เดี๋ยวเตรียมเครื่องแกงก่อนครับผม